อาหารที่อยู่ในดินนี้ให้เขาเพียงพอหรือเปล่า ถ้าต้นไม้ต้นนี้เขามีสภาพที่ไม่ปกติป่วยไม่ว่าจะเครียดจากแดดจากลมจากฝนหรือจากดินที่มีความเป็นกรดผ่านการใช้เคมีมาเยอะมากนะครับการดูดซึมของรากเขาก็จะน้อยลง สภาพพืชก็จะ ไม่ดีครับโทรม นะทีนี้ วิธีการแก้ของเกษตรกรส่วนใหญ่ก็คือการใส่ปุ๋ยลงไปในดินซึ่งการดูดซึมของเขาไม่เป็นปกติเหมือนตอนสภาพที่แข็งแรง เราจะแก้ไขยังไงเราจะช่วยเขาแบบไหนนะครับวันนี้เทคโนโลยีแบบนี้ที่ผมกำลังพูดใช้นาโนเทคโนโลยีในการทำให้มันเล็กลง เล็กลงถึงขนาดเป็นลักษณะของอิออนนะครับหรือไอออนนั่นเอง นะซึ่งทำให้สามารถซึมเข้าหาพืชได้ทันทีลดการสูญเสียอย่างมหาศาลวันนี้เวิลด์แพลนท์สูตรอิออนของเราตัวนี้เป็นสารเข้มข้นของกลุ่มของสารประกอบคาร์โบไฮเดรตซึ่งอยู่ในรูปของสารคีเลตคือการที่สามารถจับกับสารอาหารที่พืชต้องการได้ทุกชนิด นะครับ ลดการสูญเสียเป็นอย่างมาก ทำไมผมต้องพูดแบบนี้ พืช ไม่ได้ต้องการธาตุอาหารทุกชนิดในปริมาณที่มากๆเลยแต่ละครั้งนะพืชเขาต้องการครั้งละเล็กน้อยมาก นะแต่ต้องการให้ครบ แต่การให้ของเราทุกวันนี้ยังต้องพึ่งพาของการให้เคมีอยู่พืชอาจจะอยู่ในพื้นที่ไหนก็ตามธาตุอาหารในแต่ละพื้นที่ไม่เท่ากัน แต่พืชทุกชนิดต้องการธาตุอาหารเหมือนกันนะครับทำไมเขา ถึงต้องเป็นอย่างนั้นนั่นเป็นธรรมชาติของพืช แต่ถ้าพืช มีการดูดซึมได้น้อยลงวิธีการแก้ของเรา มันต้องเป็นการแก้แบบการให้น้ำเกลือคนนะครับ ถ้าคนป่วยให้น้ำเกลือก็ฟื้น มีธาตุอาหารเข้าเส้นเลือดได้ เมื่อพืชได้ธาตุอาหารครบถ้วน โดยที่เขาไม่ต้องดูดซึมเอง เขาก็จะฟื้นตัวได้เร็วขึ้น ธาตุอาหารได้ครบถ้วน จะทำให้เราสามารถลดต้นทุนในการใช้ปุ๋ยทางดินลงไปได้กว่าครึ่งหนึ่งเลยเวิลด์แพลนท์สูตรอิออนของเราทำไมมันถึงได้ผลดีกับพืชอย่างมาก เพราะอย่างที่ผมบอกไปแล้วว่ามันเป็นสูตรอิออน มันเป็นประจุไฟฟ้าซึ่งสามารถซึมเข้าหาพืชได้ทันที ไม่ต้องรอพืชดูดซึมครับ ไม่ต้องรอพืชปากใบเปิดครับ ฉีดพ่นไปโดนใบโดนลำต้นปุ๊บซึมเข้าได้เลย ถ้าเราฉีดพ่นไปแล้วเนี่ยครับครึ่งชั่วโมงหลังจากนั้นฝนตกท่านไม่ต้องกลัวเลย มันซึมเข้าเรียบร้อยหมดแล้วครับ ไม่ต้องไปฉีดซ้ำเลยเวิลด์แพลนท์สูตรอิออนช่วยทำให้พืชปรุงอาหารเพิ่มมากขึ้นหรือสังเคราะห์แสงเพิ่มมากขึ้นนั่นเองนะครับเพราะธาตุอาหารเขาเข้าสู่ห้องครัวหรือว่าใบเขาเร็วขึ้นเพราะเราฉีดพ่นเข้าทางใบได้เลย แล้วเขาไปกระตุ้นการทำงานให้ใบสังเคราะห์แสงส่งผ่านธาตุอาหาร รากก็จะดูดซึมธาตุอาหารที่อยู่ในดินได้เร็วขึ้น เวลาที่เราใช้นะครับเราใช้ครั้งละน้อยๆฉีดพ่นทุก 7 วัน 10 วัน 15 วัน ในภาวะปกติพืชจะใช้รากดูดซึมขึ้นมาที่ใบแล้วค่อยปรุงอาหาร นะครับขั้นตอนนี้ใช้เวลาเยอะมากหลายวันเลย แต่ถ้าวันนี้เรานำธาตุอาหารที่พืชต้องการฉีดพ่นเข้าหาห้องครัวเขาเลยหรือใบเลยพืชก็จะปรุงอาหารหรือสังเคราะห์แสงได้ทันทีเลยดังนั้นการให้ทางใบจะเป็นวิธีทางแก้ที่ทำให้พืชแข็งแรงเร็ว ปรุงอาหารมากขึ้น สร้างผลผลิตที่ดีมากขึ้น ได้อย่างชัดเจน พืชหลาย ๆ ชนิดเมื่อเขาแข็งแรงโรคภัยก็ไม่มาก้ำกายครับ เปรียบเหมือนคนที่แข็งแรงนะครับ อากาศเปลี่ยนเล็กน้อยก็ไม่เป็นไร แต่ถ้าคนที่อ่อนแออากาศเปลี่ยนเล็กน้อยปุ๊บเป็นหวัดเลย สภาพเดียวกันครับพืชถ้าได้สารอาหารครบถ้วนเขาก็จะแข็งแรง นะครับพืชบางชนิดสามารถที่จะส่งกลิ่นออกมาป้องกันแมลงด้วยตัวเองได้ด้วย หลักการสำคัญหรือว่าคุณค่าสำคัญของ World Plant สูตรอิออนของเราคือเขาสามารถที่จะเพิ่มธาตุอาหารให้กับพืชได้อย่างครบถ้วนนะครับพืชต้องการธาตุอาหารกี่ชนิดนะครับ World Plant สูตรอิออนของเรานะครับสามารถเพิ่มธาตุอาหารให้กับพืชได้ครบถ้วนนะครับไม่ว่าจะเป็นธาตุอาหารหลักนะครับ NPK ซึ่งเรารู้จักกันแล้วไนโตรเจนฟอสฟอรัสโพแทสเซียม หรือธาตุอาหารรองแคลเซียมแมกนีเซียมกำมะถันนะครับรวมไปถึงจุลธาตุหรือธาตุอาหารเสริมที่มีความสัมพันธ์กับพืชไม่แพ้กัน นะครับอีก 7 ชนิดไม่ว่าจะเป็นเหล็กสังกะสีทองแดงแมงกานีสโบรอนโมลิบดีนัมหรือคลอรีน พวกนี้เราครบถ้วนหมด เวิลด์แพลนท์สูตรอิออนของเราสามารถทำให้พืชแข็งแรงได้ทำให้ดินมีสภาพที่ดีขึ้นร่วนซุยโปร่งมีโครงสร้างที่ดีรากก็สามารถเจริญเติบโตได้อย่างเร็วเวิลด์แพลนท์ของเรานะครับ ขนาดในการใช้เรามีอยู่แค่ 2 ขนาดเท่านั้นเองแบบที่ 1 ก็คือใช้ 1 ช้อนต่อน้ำ20 ลิตรนะครับช้อนที่เราพูดถึงแบบนี้นะครับไม่ใช่ช้อนกินข้าวไม่ใช่ช้อนกาแฟไม่ใช่ช้อนแบบนี้ให้ใช้ช้อนแบบนี้ครับ1ช้อนต่อน้ำ20 ลิตรนี้ใช้กับพืชที่ลักษณะก็คือพืชประเภทล้มลุกนะครับพืชใบบางพืชผักสวนครัวไม้ดอกไม้ประดับพืชเล็กๆต่างๆเราใช้แค่1ช้อนต่อน้ำ20 ลิตรในซองนี้นะครับลักษณะผงก็จะเป็นผงดำๆแบบนี้แล้วเวิลด์แพลนท์สูตรอีออนของเราซองนี้ขนาด25 กรัมสามารถใช้ช้อนตัวนี้ตักได้ถึง100ช้อนครับ โอ้โหเป็นไงครับ100ช้อน แสดงว่าถ้าเรานำไปใช้กับพืช ประเภทแรกที่ผมบอกก็คือพืชล้มลุกพืชผักสวนครัวไม้ดอกไม้ประดับ1ช้อนต่อน้ำ20 ลิตรซองนี้เขาจะใช้น้ำได้ถึง 2,000 ลิตรครับแล้วสามารถเพิ่มธาตุอาหารได้ครบถ้วนลดการสูญเสียได้เยอะท่านไม่ต้องไปกลัวเลยครับเพราะเราให้อาหารพืชทางใบเราฉีดพ่นให้โดนใบโดนลำต้นนะถ้าต้นไหนสูงเราฉีดพ่นไม่ถึงฉีดเข้าลำต้นเขาเลยครับฉีดเข้าส่วนที่เป็นของพืชเขาเลยเขาจะซึมเข้าได้เองท่านฉีดเร็วท่านได้พื้นที่เยอะท่านฉีดบางๆเลยครับเป็นควันเลยครับให้ฟุ้งๆเลยครับ ไม่ต้องฉีดพ่นเป็นน้ำครับให้เป็นควันเป็นฟุ้งๆเลยแล้วก็เดินให้เร็วเดินผ่านฟูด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 นะครับท่านจะได้พื้นที่เยอะ ท่านจะได้จำนวนต้นเยอะขึ้น ส่วนขนาดที่2นะครับนั่นคือเพิ่มขึ้นมาอีกเท่าตัวครับนั่นคือ2ช้อนต่อน้ำ20 ลิตรใช้กับพืชประเภทพืชยืนต้นพืชใบหนาพืชเศรษฐกิจทั้งหลายแหล่พืชไร่พืชสวน1ซองนี้ตักได้100ช้อนซองนี้ท่านใช้น้ำได้ถึง 1,000 ลิตรครับแนะนำให้ใช้แค่นี้ครับ ถ้าพืชไหนที่เราไม่มั่นใจว่าอยู่ในประเภทไหน1หรือ2ที่ผมพูดไป ให้เราใช้แค่1ช้อนต่อน้ำ20 ลิตรพอ ถ้าประเภทไหนไม่มั่นใจนะครับให้ใช้แค่1ช้อนต่อน้ำ20 ลิตรพอแล้วใช้ไปนะครับ ใช้ไป7วันครั้ง10วันครั้ง15วันครั้งได้หมดเลยแต่ถ้าท่านตักแล้วเหลือท่านทับซองเก็บอยู่เป็นผงเนี่ยอยู่ได้เป็นหลายปีครับไม่ต้องกลัวว่าเขาจะหมดอายุง่ายๆแต่ถ้าผสมน้ำแล้วใช้ให้หมดหรือถ้าท่านบอกว่าเอาไปฉีดพ่นทางดินได้ไหมราดโคนต้นไหมโอ้โหยิ่งดีใหญ่เลยครับเพราะเขาจะช่วยแปลงสารอาหารช่วยจับของสารอาหารที่อยู่ในดินแล้วทำให้พืชดูดซึมได้ง่ายขึ้นนำไปใช้ได้ง่ายนำไปใช้ได้ทันที นะครับเพิ่มความเป็นประโยชน์ของธาตุอาหารที่ตกค้างอยู่ในดินได้เร็วขึ้นกระตุ้นรากใหม่เจริญเติบโตงอกงามได้ไวขึ้นแล้วดูดซึมธาตุอาหารได้ดีขึ้นเชื่อมอนุภาคของดินให้มีโครงสร้างที่ดีนะครับมีรูพุนรากก็เจริญเติบโตได้ดีผมอยากให้ท่านดูการละลายตัวของผงเวิลด์แพลนท์สูตรอิออนของเราผมจะตักมานะครับปลายช้อนนิดเดียวเองดูนะครับผมเทลงไปไงครับเห็นไหมครับค่อยๆละลายตัวค่อยๆโรยตัวละลายลงไปเลยนี่ยืนยันลักษณะของการเป็นอนุภาคที่เราเรียกกันอยู่เสมอว่าเป็นสูตรอิออนผ่านเทคโนโลยีนาโนที่ มันทำให้เล็กลงมากดูนะครับผมไม่เขย่าครับผมแค่พลิกขวดนะพลิกขวดขึ้นแล้วก็พลิกขวดลงแค่นี้เป็นไงครับกระจายทั่วแล้วครับไม่มีตะกอนไม่มีอะไรให้เห็นเลยว่ามันไวมากมันเร็วมากแล้วท่านพิสูจน์กินได้ ดมไม่มีกลิ่นอะไรทั้งสิ้นนะครับและผมขอยืนยันเวิลด์แพลนท์สูตรอิออนของเราเป็นชีวภาพจริงๆฉีดพ่นไม่ต้องปิดหน้าปิดตาครับดูนะครับ ทานน้ำให้ท่านดูครับ ผมลงพื้นที่มาพิสูจน์ตรงนี้ 6-7 ปีแล้ว ให้กับพืชทุกชนิดที่เราเจอ แล้วการันตีผลและการันตีความพอใจว่าถ้าใช้แล้วไม่ดีจริงอย่างที่ผมพูดพืชไม่แสดงออกอย่างที่พูดเอาซองมาคืนคืนเงินให้เต็มจำนวน นี่รับประกันความพอใจกันครับและโดยเฉพาะอย่างยิ่งเลยครับ World Plant สูตรอิออนของเราเนี่ยเป็นสูตรที่เรา มีคิดค้นขึ้นมาเองไม่ได้เอาสูตรของชาวบ้านมาทำนะครับเป็นสูตรที่เราปรับปรุงมาตลอด 6-7 ปีที่ผ่านมานะครับและวัตถุดิบหลักๆของเรานะครับนำเข้าจากอิสราเอล แล้วเอามา mix ในเมืองไทยเราแล้วเป็นสูตรของเราเองซึ่งมีนักวิชาการมีดรที่คิดค้นสูตรนี้ให้เราไม่ได้พูดมาลอยๆครับ วันนี้ World Class Innovation เราส่ง ตรวจกับห้องแลบกลางที่กรมวิชาการเกษตรแล้วเรามีใบ test report ยืนยันว่าของเรามีสารอาหารมีอะไรแบบไหนอย่างไรนะครับอยากให้เกษตรกรได้ ใช้ของดีราคาถูกจริงๆ ทีนี้เรามาดูเรื่อง World Plant ไคโตซานมี2แบบนี่คือแบบผงอีกแบบหนึ่งก็จะเป็นแบบน้ำนะใครสะดวกใช้แบบไหนใช้ได้เลยไคโตซานของเราเป็นไคโตซานที่อยู่ในรูปแบบของโอลิโกเมอร์ไคโตซานคือการต่อตัวของเขาจะสั้นแล้วเล็กแล้วพืชสามารถดูดซึมได้ง่ายได้เร็ว World Plant ไคโตซานของเราใช้ 20 ซีซีต่อน้ำ20 ลิตรเพราะฉะนั้นถ้าเขาจับคู่กันจะลงตัวพอดีเลยถ้าเป็นพืชเล็กเนี่ยคู่นี้ก็จะได้น้ำ 2,000 ลิตรพอดีแต่ถ้าเป็นพืชใหญ่พืชยืนต้นพืชเศรษฐกิจคู่นี้ก็จะได้น้ำ 1,000 ลิตรพอดีเวิลด์แพลนท์สูตรอิออนผสมแล้วใช้ให้หมดภายใน 24 ชั่วโมงแต่เวิลด์แพลนท์ไคโตซานของเราผสมน้ำ ทิ้งไว้เลยวางไว้ได้เลยครับไปใช้เมื่อไหร่ก็ไปใช้เมื่อนั้นผสมทิ้งไว้นานยิ่งนานยิ่งดีหน้าที่หลักๆของไคโตซานที่เป็นไคโตซานจริงๆเขาสามารถช่วยปรับค่าความเป็นกรดเป็นด่างของน้ำแล้วก็ดินได้ดีจากที่เป็นกรดเยอะก็ปรับให้มาอยู่โซนกลางๆจากที่เป็นด่างเยอะก็ปรับให้มาอยู่เป็นโซนกลางๆหน้าที่ที่2ก็คือ เขาจะยับยั้งเชื้อราเชื้อแบคทีเรียเชื้อไวรัสได้หลายๆชนิดเลยพืชท่านมีอาการที่เป็นเชื้อราขึ้น นะครับเยอะๆท่านลองเอาไคโตซานเราผสมเข้มๆแล้วเอาใส่ฟอกกี้นะครับแล้วไปฉีดใส่ตรงที่เป็นเชื้อราเลยแล้วท่านจะเห็นความมหัศจรรย์ทีนี้หน้าที่ที่3ของไคโตซานที่ดีหรือเวิลด์แพลนท์ไคโตซานของเราคือช่วยกระตุ้นให้ รากเก่าของพืช กินอาหารเก่งขึ้นหรือมากขึ้นนั่นเอง โอ้โหเป็นไงครับธาตุอาหารที่ตกค้างอยู่ในดินที่พืชไม่สามารถดูดซึมได้ เวิลด์แพลนท์ไคโตซานจะไปช่วยกระตุ้นให้รากของพืชมีการดูดซึมดีขึ้นอย่างชัดเจนหรือแม้แต่การกระตุ้นหรือการเพิ่มให้พืชสามารถสร้างภูมิต้านทานของโรคได้ดีขึ้นหรือพูดง่ายๆครับพืชแข็งแรงมากขึ้นนะครับคู่นี้ท่านจะนำไปใช้แช่เมล็ดพันธุ์ก็ได้เพื่อทำให้ต้นกล้าที่เกิดขึ้นมาแข็งแรงเร็วเจริญเติบโตได้เร็วแช่ 24-30 ชั่วโมงพอแล้ว ถ้าท่านใดที่แช่ข้าวนะแช่เมล็ดพันธุ์ข้าว แต่ถ้าท่านใดที่เอาเมล็ดพันธุ์ข้าวไปแช่ในแม่น้ำท่านไม่ต้องเอาคู่นี้ไป โรยใส่แม่น้ำนะครับท่านแช่ตามปกติของท่านแล้ววันไหนที่ท่านจะเอาขึ้นมาผึ่งเนี่ยนะท่านเอายกขึ้นมาแล้วท่านค่อยผสมคู่นี้ ราดลงไป แต่ถ้าใครมีบ่อแช่เราแช่เลยนะครับ1ช้อนต่อน้ำ20 ลิตรท่อนพันมันแช่ครึ่งชั่วโมงครับ แช่แล้วยกขึ้นเมล็ดพันธุ์เปลือกแข็งแช่ข้ามคืนถ้าเมล็ดพันธุ์ที่เปลือกอ่อนแช่ประมาณ10 นาที15 นาทีพอแล้วใช้แล้ว ไม่ต้องรอใครบอกครับ รอต้นไม้ท่านบอกว่ามันจริงไหมที่ผมพูดความนิยมของพืชของกลุ่มของเกษตรกรตอนนี้เริ่ม เยอะมากๆเพราะเขารู้แล้วว่าใช้แล้วลดต้นทุนแล้วเพิ่มผลผลิตจริงๆไม่มีสารพิษตกค้างทำให้ท่าน มีอายุที่ยืนยาวดีขึ้นไม่ต้องกลัวลูกหลานแถวบ้านจะมีปัญหาสุขภาพจากการใช้เคมี ลดการใช้เคมีลงครับ ทุกวันนี้ เราสามารถกลับมาเป็น เกษตรที่ดีได้ ไม่จำเป็นต้องพึ่งพาเคมีทุกชนิดใช้คู่นี้ ลดอัตราการใช้เคมีลง นะครับท่านที่ทำ พืชผักผลไม้ยังมีโอกาสที่จะส่งออกได้อีกเพราะถ้าท่านมีเคมีท่านก็ ส่งออกไม่ได้แล้วฉีดพ่นไปแล้ววันนี้ปุ๊บพรุ่งนี้อยากเก็บขายเก็บได้เลยอยากเก็บไปพิสูจน์เก็บได้เลย ว่ามันมีเคมีมีสารพิษตกค้างไหมนะครับความชัดเจนของเราเพราะฉะนั้นฝากไว้ครับคู่หูมหัศจรรย์คู่นี้ครับเวิลด์แพลนท์สูตรอีออนกับเวิลด์แพลนท์ไคโตซานขอให้ทุกท่านโชคดีครับสวัสดีครับ
งาม ดีสวยงามใช้เวิลด์แพลนรวยทันใจ เร่งรากเร่งใบให้ลำต้น เร่งดอกออกผลเพิ่มกำไร เสริมภูมิต้านทานป้องกันโรคภัย